ตอนนี้เราก็อยู่ที่เมืองอิสตันบูลแล้วนะคะ ข้างหน้าที่เห็นแล้วก็คือ Blue Mosque นะคะ นี่เราก็จะเข้ามาภายใน Blue Mosque แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น นักท่องเที่ยวเข้ามาต่อแถวชม ภายใน Blue Mosque นะคะ
อากาศก็ก็ก็ดีอากาศดีเนาะ
ว่ามันเช้า
อาจจะ
อาจจะเป็นช่วงบ่าย
มันก็ไม่ได้ร้อนนะ
อากาศเย็นสบายเลย
อืม
And this structure here is uh, used to be the ablution fountain. Uh, ablution
อันนี้ก็จะเป็นภายใน Blue Mosque นะคะ ภายในมัสยิดสีฟ้า
With the architecture style, I can call it as Basilica style building. Simply, we are calling the big size of church with the high domes as Basilica style building. And because of the number of the church, that we are calling the yellow
อันนี้ก็จะเป็นภายในมัสยิด สีฟ้านะคะ หรือสุเหร่าสีฟ้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ ชาวมุสลิมมา ทำละหมาด สังเกตว่าจะมีแสงสะท้อนมาเป็นสีฟ้าๆข้างบน นี่ก็จะเป็นของตัวภายนอก Blue Mosque นะคะ เราก็ได้เดินออกมาจากตัวภายนอกอาคาร มัสยิดแล้ว สวยงามอลังการมากๆค่ะ